และ HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า คนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณ ก้อง Kongpob Jiro มนตรีครับ นักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ที่กำลังมาแรง แล้วก็เป็นที่รู้จักจากการรับบทนำในซีรีส์กี่หมื่นฟ้า Your Sky Series ที่ทำให้เขาคนนี้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการบันเทิงไทยณขณะนี้ครับ
<coughs> สวัสดีครับ ครับผมก็โอ้ตื่นเต้น ครับก็ขอก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณทาง How How Award นะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ คือรางวัลนี้นะครับ ผมจะถือว่าเป็นแรงผลักดันของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าแบบทุกความพยายามเนี่ยไม่มีคำว่าสายเกินไปแน่นอนครับ ถ้าพวกเราได้ทำในสิ่งที่รัก หรือแบบสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วครับ อย่างตัวผมเองครับ ตอนเริ่มต้นก็มีหลายสิ่งมากๆครับ ที่ผมยังแบบทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้ครับ ก็ตัวผมก็ต้องแบบใช้ความพยายามครับ แล้วก็ต่อสู้กับมัน เพราะว่าเราได้รับโอกาสดีๆมาแล้วครับ ก็เลยแบบไม่อยากทำให้โอกาสที่เราได้รับมาเสียเปล่าครับ ครับผมก็ขอบคุณทางดูมันดิครับที่แบบมอบโอกาสดีๆ ให้ก้องจนมีทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับ ที่คอย support คอยสนับสนุนก้องมาตลอดนะครับ ก็รางวัลนี้นะครับจะถือว่าเป็นแรงผลักดันของผมต่อไปในอนาคต ผมจะพยายามทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ก็แสดงความยินดีกับคุณ Kongpob ด้วยครับผม ต่อกันที่ HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้า ท่านต่อไปครับ